เลือกวันที่ดีที่สุดในแต่ละเดือนเพื่อทำกิจการอะไรต่างๆแต่ถ้าคุณมีไดอารี่เล่มนี้ในมือ คุณจะล่วงรู้และทำได้ดีก่อน
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
ถ้าคุณเป็นคนที่เคยได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยโบราณเขาจะเหน็บปฏิทินจีนเล่มใหญ่ๆไว้ หนึ่งเล่ม เพื่อเลือกวันที่ดีที่สุดในแต่ละเดือน สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากร ตันอาวัชนการครับวันดีๆอยู่ทั้งหมด3วัน คนจีนเลือกวันดีประเภทนี้ไว้ทำกิจการใหญ่โต เช่นวันที่10เป็นวันเซ็งยิก วันแห่งความสำเร็จทุกอย่างทำได้หมด ไม่ทะเลาะวิวาทหรือมีคดีความอย่างเดียว ยิ่งเหมาะสมสำหรับบวงสรวงทวยเทพเทวดาไหว้เจ้าเจ้าจะหันมาฟังเรา วันที่11เป็นวันเก็บสตังค์ซิวจี คนที่ไม่เคยมีสตังค์เก็บเลย ลองฝึกดู เริ่มต้นการจัดกระเป๋าสตังค์วางแบงค์เรียงให้ถูกแล้วเก็บทรัพย์สมบัติ วันที่12เป็นวันไขควง แปลว่าเป็นวันเบิกเนตร เป็นวันดีสำหรับเรามาทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาเรียกว่าเปิดตาให้ทวยเทพเทวดาเห็นเราแม้แต่อยู่เป็นพันพันลี้ ถ้าคุณพลาดโอกาสนี้โอกาสหน้ามีวันที่22เหมาะอีกแล้วครับ22มกรานี้ ไม่ว่าจะ ติดต่อขอพรไหว้เจ้าทำสัญญาขึ้นเสาตั้งคานออกรถใหม่แต่งงานล้วนแล้วแต่เป็นวันดี มา23เป็นวันมั่นหมาย รักใครชอบใครแอบไปจะเอ๋จองไว้ก่อนเขาจะหนีเราไปไม่พ้นดังนั้นคนจีนจึงวางวันนี้ไว้สำหรับ จองไม่ให้ เป็นของคนอื่น สุดท้ายในเดือนมกรา24เป็นวันเริ่มต้นของการทำงานธุรกิจที่เราไม่เคยเริ่มต้นเลยแม้แต่คุณนะขับรถยากเหลือเกินไปเรียนที่ไหนไม่เป็น24ลองดูเริ่มต้นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณจะไปได้ฉลุย นี่คือวันดี ทั้ง6วันในเดือนมกราคมขอให้คุณโชคดีเฮงเฮงรวยๆครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ